กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้หญิงอย่างเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยก็เกิดอาการมโนขึ้นได้เนาะ
อืม อืม
ค่ะ
ว่าอุ้ยคนนั้นต้องชอบฉันแน่ๆเลยอะ
อืม
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาชอบจร
มันมีสัญญาณอะไรบอกหรือ
ิง
มันจะต้องมีเซนส์สิที่บอกว่าแบบเฮ้ยเขาต้องชอบเราแน่
เปล่า
อาฉันถามคุณสองคนก่อนดีกว่าว่าอะไรจะทำให้คุณคิดว่ามีคนมาชอบคุณเขาต้องทำอะไร
เออ ของอีจิ๊บต้องพูดเลยมั้งน่ะ
ๆต้องพูดเพราะไม่เพราะเพราะเพราะเป็นคนไม่ค่อยสนอยู่แล้ว
ต้องพูด อ่าซันนี้ล่ะ
เออ
ไม่รู้
ซันนี้
ของหนูเหรอของหนูต้องต้องแบบแตะตัวเยอะๆอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออเอออันนี้อันนี้อันนี้เกลียดละ
สะกิดเอ้ยนี่สะกิดละ
ต้องแบบเหมือนแบบ
โอ๊ย
โอ๊ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เปลืองตัวไปไหม
ตอนตอนพูดนะฉันไม่เชื่อนะเ
เออ
หรอ
พราะว่าฉันเคยเจอคนที่พูดแล้วก็บอกแค่พูดเฉยๆว่าชอบ
เออ พอพอถามขึ้นมาจริงๆเปล่าพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือคือคือไม่ได้ชอบแนวนั้นนะนึกออกไหม
อ่า
เออเออ
เฮ้ยเราชอบเธอนะอย่างเงี้ยอ่ะ
เออเออ
อ๋อแล้วเราก็จะแบบโอ้ยไม่จริงอ่ะโอ๊ยรู้จักกันมาตั้งนาน
เออเออ
เออ
ใช่จนจนเขาต้องแบบว่าจนเขาต้องแบบ
เพิ่งมาชอบอะไรป่านนี้
อ้าว
อย่างเงี้ย
อ๋อ
จ้า
ฉันถึงจะแบบอ๋อเหรอวะเออ
เอ อนั่นแหละค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าสัญญาณอะไรที่จะบอกว่าคนนี้ชอบคุณบ้าง
เออ
อืม
อืม
นะคะเรามาดูอย่างแรกเลยภาษากาย
ค่ะ
อืม
เออนี่ไง
แม้กระทั่งเวลาที่เราพูดเนี่ยนะตามหลักจิตวิทยาเขาบอกว่าคนไม่ได้ฟังสิ่งที่คุณพูดนะ
อืม อืม
คนดูภาษากายของคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แล้วสิ่งที่คุณพูดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นภาษากายมีส่วนมากแล้วยังไงล่ะภาษากายแววตา
ค่ะ
แววตา
ถ้าเกิดว่าคุณมองเข้าไปในสมมติเรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆใจมันเกิดแบบ
อืม
ตรึบตรึบ
วุบ ขึ้นมาเฮ้ยมันแปลว่ามันมีการสื่อสารมีการ spark กันเกิดขึ้นหรือว่าทุกครั้งที่แบบว่าคุณอาจจะไปทำนู่นทำนี่อยู่หันไปปุ๊บมองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ช็อต อ๋อ
แล้วผู้หญิงเราก็จะทำไงทำเหมือนไม่เห็นว่าเขามองก็ทำเป็นแบบ
ไม่
อ้าวเห
เออ
ผู้ชายเขาอาจจะไม่มีที่พักตาหรือเปล่าเขาก็มาพักแบบแปะเอาตาแปะ
รออะไรอย่างเงี้ย
อย่า
ไว้ที่เรา
อย่าเอาตัวเองมาสิ
ไม่
อ้าวทำไมล่ะ
ไม่ อย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐ
ผู้ชายเขาไม่พักต
เอาเห
าน
าเ
รอ
ใช
ออผู้ชายถ้าเกิดถ้าเกิดเขาตั้งใจมองเขาก็คือมองจริงๆ
่ เออดังนั้น
อ๋อ
เออ
คือให้สังเกตว่าหนึ่งเวลาคุณคุยกันเนี่ยแววตาคุณปะทะแล้วมี spark เบาๆ
เออ
ใจรู้สึกหวั่นไหวหรือเปล่าสองไม่ว่าคุณจะไปทางไหนเนี่ยหันไปทีไรเขาแอบมองอยู่ทุกทีเลย
นี่ อ
นี่
เนี่ยแปลว่าเขาชอบคุณเขาแล้วนะคะ
ืม
มีสองอย่างคือลังเลจะโดนปล้นเปล่าวะ
ระแวงระแวงกับชอบเลย
ระแวง ระแวง ระแวง
แล้วที่สำคัญนอกจากนั้นภาษากายอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องสังเกตก็คือว่าเวลาเขาคุยกับคุณเนี่ยตัวเขาจะโน้มเข้าหาคุณโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว
อ๋อเหรอ
เอาเหรอแล้วถ้าเกิดเขาคุยกับเราท่าเนี้
เพราะว่า
เอาแกเขาก็เกลียดกันแล้วสิ
ย เอาเหรอ
คุณสังเกตเวลาที่
หรือเขาจะหรือเขาอืดท้องอืดปะวะท้องอืด
เวลาที่คุณไม่อยากจะคุยกับใครอะ
เออ
แล้วเหมือนแบบหรือว่ารังเกียจคนนี้ก็จะแบบว่า อ๋อเหรอคะเขาอยู่อย่างนี้นะเราก็จะพยายามเบี่ยงออก
เออแต่คนแต่คนที่ชอบก็จะแบบว่ายังไงนะ
โดยที่ เข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขารู้สึกอบอุ่นรู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้คุณดังนั้นเขาก็จะเข้าใกล้เข้าใกล้มาเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณเดินไปด้วยกัน
เออ อืม ค่ะ
เดินไปแล้วแบบ แขนชนกันอย่างเงี้ยเหมือนบางทีเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยตั้งใจให้ชนนะ
โอ้ยแค่แค่
บ้าใครจะมา
อะไรอย่างเงี้ย
แค่สัมผัสฟริบอย่างเงี้ยเหรอ
ตั้งใจขนาดนั้น
ขอสัมผัสนิดเดียวเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นและท้ายที่สุดอันนี้ดิฉันเรียนมาเลย
จริงเหรอ
อืม
มีหลักจิตวิทยารองรับเลยว่าคนที่ชอบกันเนี่ยนะเขาเอาลิงมาด้วยซ้ำเอาลิงมาทำการวิจัยว่าถ้าเกิดว่าลิงสองตัวนี้ชอบกัน
อืม
หรือคนหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยจะมีการพฤติกรรมเลียนแบบเช่นซานิเพิ่งเกาจมูกพี่ก็จะเกาบ้าง
เออ จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเมื่อกี้คุณบอกจริงปะเนี่ยแล้วคุณเลิกคิ้วฉันก็จริงเห็นไหมมันเป็นโดยที่ฉันก็ไม่รู้ตัว
ตายละเล่น mirror ละ
คือเหมือนต่อเขาเรียกว่าพฤติกรรมทำต่อเนื่องกัน
ใช่
หรอ
เออ
เออเห็นไหมเมื่อกี้คุณจิ๊บก็ยักคิ้วขึ้นมาอีกแปลว่าเราสามคนเนี่ยชอบกัน
เออ เออ
ฉันชอบกัน
ดีจังเลยกินกันเองอะสบายใจ
เห็นไหม
ไม่ต้องหาใครแล้วล่ะ
คุณผู้ชม ดังนั้นให้สังเกตเวลาคุณเจอใครเป็นครั้งแรกอ่ะอุ๊ยพี่หวัดดีค่ะอีกคนนึงก็อุ๊ยหวัดดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ นั่นแปลว่ามีมีความแบบเออโอเคถูกชะตากันเออ
ถูกชะตาแล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะ ตัวนะที่ทำเหมือนกันจับจมูกแล้วแล้วแต่ไม่ใช่คำพูดก็จะคล้ายๆกันคุณจะเริ่มก๊อปเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว
เออ เออ
อุ้ย
เออ
นั่นแปลว่าคุณถูกชะตากันแล
ตาย
เอ้
โอ
วนะ
อ้
ยต่อมาเรามาประเมินท่าทีดีกว่าค่ะเมื่อกี้ลักษณะไปแล้วถ้าท่าทีในการ
อืม
เออ
กระทำของเขา
ทำยังไง
อะยังไง
อย่างแรกเลยนะคะที่เกิดว่าแบบดูเหมือนกับว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณไหมนะคะถ้าเกิดว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่หันมาทีไรเจออยู่ใกล้ๆทุกทีอ่ะ
อืม
เออ
อันนี้น่าคิด
เออ
รำคาญเนาะ
อันนี้น่าคิด
รำคาญ
ฟังฟังแล้วรำคาญอ่ะ
รำคาญคืออะไร หันหันไปแล้วแบบมาอีกแล้วเหรอ
ผู้หญิงส่วนใหญ่อาจจะรำคาญเออแล้วแบบป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นเสมออ่ะแบบดู
เออเออ
เออเออ
ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอ่ะแบบ
นั่นแปลว่าไง
ก็แสดงว่าเขามีใจไง
อ๋อ
โอ้
วนเปียนเหรอ
ย อ่ะอายกตัวอย่างสถานการณ์ให้นะคะถ้าสมมติว่าคุณพูดอะไรสักอย่างไปนู่นนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่หรืออะไรก็ตามแล้วเขาดันจำได้
นี่ไง
นี่ไงแสดงว่าเขาใส่ใจเพราะมันมีอีกประเภทหนึ่ง
อุ้ยหิวอ่ะอย่างเงี้ยอุ้ยฉันหิวจังเลยกินราดหน้าไหมล่ะชอบไม่ใช่หรอ
เอ
เฮ้ย
้ ยนี่เป็นไง
ฉันฉันเคยบอกเหรอ
เออเออ
อ้าวก็วันนั้นเพิ่งบอกไปว่าชอบกินอยากกินราด
ไม่ก็วันนั้น
อุ้ยจำได้ด้วย
หน้า
ไม่วันนั้นไม่ได้บอกหรอกแต่ว่าอัพลง
เหรออย่างเงี้ยนะ
Facebook
นี่
ไปเห็นไปตาม
ไง นี่ไง
อันนี้มีสองอย่างเผือก
เผื่อ
หนึ่งเผือกสองชอบ
นี่ไง
เออ
เออ
ก็มีประมาณนี้ให้คุณเห็นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเขาฟังแล้วก็ผ่านผ่านไปคือเขาไม่ได้คิดที่จะจริงใจอะไรกับคุณเนี่ยเขาก็
ค่ะ เออ
อืม
ฟังแล้วเขาก็ผ่านแล้วเขาก็ลืมไปเลยก็
เออ
ค่ะ
คือทำเหมือนฟังอยู่แป๊บเดียว
อ่า
อืม
อ่ะต่อมานะคะลองสังเกตดูค่ะว่าเขารู้สึกมีอาการประหม่าไหมเวลาเราตื่นเต้นอ่ะเราจะรู้สึกแบบ
ประหม่าคือยังไงอ่ะ
เวลาตื่นเต้นอ่ะนึกออกไหมเราก็จะมีแบบถูมือเพราะว่ามือเราเหมือนจะมีเหงื่อออกใช่ไหมรวมถึง
เออเออ เออเออ
อีกอย่างหนึ่งคือ
อาจจะแบบอาการอยู่ไม่สุขอ่ะแบบ ลุกลี้ลุกลนหรือแบบ
ทำตัวไม่ถูก
หรือหลบตาไหมสมสมสมมติว่าสมมติว่าสมมติเรามองตาเขานานๆเงี้ยสมมตินะเราพูดกันเออพี่เนี่ยหนูมีเรื่องนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วพอเรามอง
ไม่กล้าสบตาใช่ เขาก็จะแบบอืมเอออะไร
พี่ทำไมไม่มองหน้าหนูอะ
เออคือ
เอ
เออ
อ่า
อ
อย่างเงี้
ใช่ปะ
เกลียดจาน
ย
มันต้องมี
นี้ม
นี่
เห็นไหม
าก
ไง
ฉันม
เห็น
แล้วอีก
ี
ไหม
อีกอย่างหนึ่งคือเลยว่า แอปเสียงหล่อ
อ๋อเหรอเป็นเหรอ
คุยกับเพื่อนทั่วไป คุยกับเพื่อนแบบเฮ้ยว่าไงว่าไงหันมา
เออ
วันนี้ตอนเที่ยงกินข้าวยังไง
โอ้ เออไม่ทราบว่าเสียงใช้แอปอะไรอะคะ
เออเหมือนผู้หญิงอะชอบมีทำเสียงว่าไฮอะไรนะ
แอปหล่อ
เ
อย่างงี
เออเป็น้ต้นจะ
ออใช่
อ่า
เป็นเสียงสอง
แต่แต่ผู้หญิงก็เป็นนะผู้หญิงก็เป็นสมมติหันไปเฮ้ยพี่ปอนเอาปากกาไปยืมดิ
เสียงสอง
เออแล้วแฟนโทรเข้ามากิ้ง
เอออะไรนะอ๋อทำงานอยู่ตัวเองเดี๋ยวเขาโทรกลับ
เออ นั่นไงเห็นไหม
นี่ไง
นี่เสียง
เสียงสอง
อันนี้ก็มีสิทธินะแล้วก็วิธีง่ายๆที่จะแก้อาการประหม่าเขาก็คือลองเล่าเรื่องโก๊ะโก๊ะกังๆของคุณดูสักเรื่องหนึ่งเพื่อให้เขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนธรรมดาจะได้แบบ
สอง เออ สบายสบาย
อ
relax ไป
เออ
ื
ค่ะ
ม
เออหรือว่าถ้าผู้ชายคนไหนสนใจคุณต้องการให้คุณประทับใจนะคะเขาก็จะมักทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณดีๆอย่างเช่น
อืม
อ่ะให้คุณยืมเสื้อคลุมเวลาคุณหนาว
ฉันน่ะ
อุ้ย
หรือว่าจะ
ฉันน่ะขอโทษนะฉันน่ะให้เขายืมเขาหนาว
เหรอ
โถ
เอ้า แมนไปอีกี
แมนไปอ ก
ผอด้วยนะผู้ชาย
เหรอ
ตาย
จริงๆเพราะเขาหนาวฉันก็
เออ
อ่ะ เนี่ยฉันรักเขา
เหรอ
นี่ไงเห็นไหมวิธีการแสดงความรักก็คือเอื้อเฟื้อมันคือความเอื้อเฟื้อจริงๆหรือว่าบางทีถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยู่ดีเขาซื้อกาแฟมาให้โดยที่เราไม่ได้นัดออกเดทใดๆแค่อยากซื้อมาให้อาสาไปส่งคุณที่
เปล่าที่จริงรำคาญเป็นอะไรมากปะเนี่ย เออ เออ
airport
โอ
หรือว่าไปรับคุณที่ออฟ้ฟิศอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณสังเกตได้น
เออเนาะ
เออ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 
ะอืม
อืม
และอีกอย่างหนึ่งผู้ชายเป็นประเภทที่อ้อมค้อมค่ะถ้าคุณจะคาดหวังว่าเขาจะพูดกับคุณตรงๆไม่มีวันพูด
ค่ะ
เออ
เลยเขาก็จะพูดแบบเหมือนกับอารมณ์ชมว่าแบบเฮ้ยนี่ไปทำสีผมมาใหม่หรือเปล่าอะสังเกตเห็นได้
เออ
รำคาญจังเลยอะผู้ชายคนเนี้ยเนี่ยตั้งแต่
หรือว่าแบบ
จะพูดตรงๆไปได้ไหมเออ
พูดมาเนี่ย
ก็ช่วยคือช่วยพูดตรงๆแต่ผู้ชายน้อย
เออ
รำคาญอ่ะ
คนนะที่จะพูดแบบตรงๆผงๆชัดเจนเขาก็จะมีฟอร์มของเขาที่แบบ
เออก็ดีนะ
ให้เขาให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยเขาใส่ใจใน detail เรานะเขาสังเกตเราอยู่นะอย่าง
เออ
กลัว
เออ
นี้
ไม่ต้องมาใส่ใจ
เออ
เออแต่ว่ามาตอนนี้ดีกว่าเอาว่าแบบไหนที่เขาไม่สนใจคุณดีกว่า
รำคาญ เออเอาอย่าง
อ่ะ
อันนี้ชัด
งี้ เอออยากรู้
อันแรกเลยคือสังเกตเลยว่าเขาสนใจฟังคุณไหมเวลาคุณพูด สมมุติคุณพูดอะเออเฮ้ยจิ๊บแบบว่าคือเมื่อวานเนี้ยเราไปดูกระโปรงมาตัวหนึ่งแล้วแบบว่ากระโปรงสวยมากคือผ้า
อ่า
อืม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 
ดีมากแล้วก็แบบ เฮ้ยคือชอบ detail ทุกอย่าง
อืม
เนี่ยคือไม่
หน้าตาก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันนี่ถึงยังไงฉันก็สวย ซึ่งเดือนเมษายนนี้มีถึงสี่ราศีด้วยกัน ที่ดวงการเงินเลิศเวอร์และราศีที่ว่านี้ได้แก่ ราศีเมษราศีพฤษภราศีสิงห์และราศีกัน ซึ่งทั้งสี่ราศีนี้มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโต หรือได้ลาภลอยแบบฟลุกๆ แต่ก็ต้องระวังเอาไว้หน่อยนะ ได้มาง่ายก็เสียง่าย แนะนำให้เก็บออมเอาไว้บ้างนะคะ สนับสนุนโดย สวยอย่างมั่นใจ สวยที่โรงพยาบาลบางมด
เอ ไอ เอส
แป้ง White Super Fresh จาก Maybelline New York